สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ WitRacing ฮะก็ไม่ได้เจอหน้ากันนานมากครับ ตั้งแต่โควิดระบาดนะครับ ก็ประมาณเดือนมีนาคมนะครับผมก็ ไม่ได้จับรถเลยครับ แล้วช่วงนี้ก็เพิ่งได้กลับมาที่บ้านนะครับ ซึ่งรถไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ จอดทิ้งไว้เฉย ซึ่งวันเนี้ยผมก็ตั้งใจว่าจะสตาร์ทมันนะครับ แต่ปรากฏว่าแบตที่ผมถอดทิ้งไว้เนี่ย มันหมดนะครับ ซึ่ง ธรรมชาติของแบตอยู่แล้วเนาะ ถ้าเราไม่ได้ใช้งานนานๆเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ คายประจุออกนะครับ ซึ่ง ปกติมันต้องชาร์จอยู่แล้วแหละ แล้วก็วันนี้ผมก็ จะเอาแบต ไปชาร์จนะครับ แล้วก็จะมาสตาร์ทดูว่ามันจะติดไหมนะครับ ก็รวมๆช่วงเวลาโควิดนี่ก็ประมาณสักอ่า สามเดือนกับสี่เดือนได้นะครับ ที่ผมไม่ได้จับรถเลย จอดทิ้งไว้ในห้องอย่างเดียวเลยนะครับ นี่ก็เป็นเวลา สามสี่ เดือนแล้ว เดี๋ยว ผมจะพาไปดูอ่า ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ว่าเขาชาร์จกันยังไง มา ก็ แบตผมเกลี้ยงเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันง่ายๆเลย ก็คือนี่คือแบตเดิม อาร์ หก นะครับ สามปีแล้วนะครับของผม มันยังไม่เสื่อมเลยนะครับ ก็ ผมก็จะมาสอนการชาร์จนะครับ ว่ามันชาร์จยังไงนะครับ ก็เราจะสังเกตดูว่าแบตเนี่ยมันจะอยู่ที่ หกจุดสาม แอมป์นะครับ ที่ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร นะ หรือว่ามัน บ่อย หนึ่งจุดสาม แอมป์ได้ ยี่สิบ ชั่วโมง แบตก็จะหมดนะครับ ก็ดู ซี ซี เอ นี่คือ อ่ากำลังการปั่นนะครับ คือเหลือๆเลยอ่ะ หนึ่งร้อยสามสิบ ซี ซี เอ เนี่ยก็คือแรงอยู่ละ อ่า แล้วก็ สิบสอง โวลต์นะครับ ดูนี่นะ โอเค การชาร์จก็ไม่ยากครับ เครื่องที่ผมใช้ก็มันมีติดบ้านผมอยู่แล้วพ่อผมซื้อมาเนาะ ยี่ห้อมากิโต้ นะครับ ก็วิธีใช้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ ดำขั้วดำ ขั้วดำก็ก็ลบนะครับ ดูตามสายได้เลย ดำก็ลบ เห็นไหมครับ ก็จะบอกลบ จิ้มไป โอเค เอาให้มันดีหน่อย แล้วก็แดงก็ก็บวก แล้วก็เสียบไป อย่างนี้ก็ได้ ให้มันให้มันตรงขั้วเนาะ อย่าให้มันผิดขั้วเด็ดขาดครับ ไม่งั้นก็ชิบหายนะครับ มันก็จะไหม้ แล้วก็ ฟิวเฟลเครื่องชาร์จก็จะขาดนะครับผมเอาโอเค จากนั้นเราก็เปิดเครื่องขึ้นมา เดี๋ยวเราจะเพิ่งเปิดเครื่องครับ เราตั้งแอมป์ก่อน ไปที่หกนะครับ เพราะว่าแบตของเราคือหกแอมป์นะครับ เห็นไหมสิบสองโวลต์ก็ปรับไปที่สิบสองโวลต์นะครับ เนี่ยตามนี้เนาะ อ่าโอเค จากนั้นก็เปิดนะครับ โอเค จะสังเกตได้ว่าไอ้มาตรวัดมันเนี่ย เนี่ยนะครับ ก็คือตอนเนี้ยชาร์จอยู่เนี่ยแบตเตอรี่นี่มีประมาณกี่แอมป์นะครับ ก็ตอนนี้มันอยู่ประมาณหกแอมป์ก็เท่ากับตัวแบตนะครับ เดี๋ยวเราปล่อยให้มันชาร์จจนเต็มแล้วเดี๋ยว มาสตาร์ทดูมันจะติดไหมโอเค เดี๋ยวรอไปก่อนนะครับ ให้มันเต็มก็ประมาณสัก หก เจ็ด แปด ชั่วโมงนะครับ โอเค อ่า ตอนนี้ก็ แปด ชั่วโมงผ่านไปนะครับผม ชาร์จไว้เต็มที่เลย ก็มาดูแบตก็อยู่ที่ประมาณ หก แอมป์นะครับ ก็น่าจะโอเคแล้วแหละนานขนาดนี้ แล้วผมก็จะปิดเครื่องนะครับ โอเค ขั้วแดงออก ขั้วดำออก โอเค แล้วเดี๋ยวผมจะเอาแบตนี้ไปใส่ในรถนะครับ โอเค โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ต่อแบตเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ฮะ ก็ ขั้วแดงนะครับ บวกดำก็ลบนะครับ ตอนนี้ผมต่อเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลอง สตาร์ทดูนะครับ โอเค สามเดือนนะครับ หลังจากโควิดก็ประมาณเดือนมีนาครับ วันนี้วันที่ผมถ่ายทำก็วันที่ ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองเปิด กุญแจดูว่ามันจะเป็นยังไง โอเคครับ เห็นกันจะชัดไปพร้อมกันเลยนะฮะ โอเค ยังเห็นว่ามันยังปกติดีนะครับ ไม่มีการกระพริบหรือว่าอะไรดี แสดงว่าการชาร์จแบตเนี่ยเข้าเต็มที่เลยนะครับ หก แอมป์ตามสเปคของมันเลยนะครับ อาร์ หก โอเค แล้วเราจะมาสตาร์ทกันนะครับ พร้อมกันเลยนะครับ สามเดือน ที่รอคอยนะครับ ติดไม่ติด พังไม่พังนะครับ รอดู โอเค มา หนึ่ง สอง อ้าว ทำไมต้องมี รถไอติมรถอะไรมาขัดตลอด เออ เดี๋ยวรอรถไอติมผ่านไปก่อนนะครับ อ่า โอเค มา พร้อมกันครับ สามเดือนที่รอคอย ติดไม่ติด พังไม่พัง มา ว้าว เสียงแบบนี้นะครับ ติดครบสี่สูบนะครับผม โอเค โอเค เอามาดูกันนะครับ ก็เวลายังไม่ได้ตั้งนะครับ เดี๋ยวเราค่อยตั้งกัน เดี๋ยวเราให้อุณหภูมิมันถึงที่ก่อนนะครับ แล้วเราจะลองบิดๆดูว่ามันเป็นไงบ้างนะครับ เพราะว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยต้องให้มันขึ้นไปฉีดบน ชาร์ปนะครับ ไม่งั้นถ้าเราบิดๆเลยเนี่ย น้ำมันเครื่องยังไม่อุ่นพอเนี่ย มันทำให้ ให้ชาร์ปละลายได้นะ เพราะว่าน้ำมันเครื่องไปหล่อเลี้ยงไม่ถึงนะครับ ก็ต้องรอให้มันวอร์มมันไปก่อนนะครับผม โอเค สรุปคือติดนะครับ การรักษาแบตก็ไม่ยากนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้เป็นเวลานานๆเนี่ย คิดว่าไม่ได้ใช้เนี่ย สักเดือนหนึ่งเนี่ยควรถอดออกได้แล้ว แล้วก็ หนึ่งเดือนนะครับ ควรจะชาร์จแบตสักครั้งหนึ่งก็ยังดีนะครับ ตอนนี้ผมก็โอเค ชาร์จเป็นที่เรียบร้อยไม่มีอะไร ที่ผิดแปลกไปนะครับ ก็รถสามปีแล้วนะครับ แบตก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็สั่งแบต อ่าลิเธียมไอออนมาแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังไม่ถึงนะครับ เดี๋ยว กะว่าจะเปลี่ยนแทนตัวเนี้ยเพราะว่ามันมันสามปีแล้วอะ กลัวว่ามันจะไปดับเอากลางทางนะครับ ตอนนี้ไมล์ผมก็อยู่ที่ สองหมื่น สองหมื่นแปดแปดพันโลนะครับ ก็ใกล้จะสามพันโลแล้วเอ้ยสามหมื่นโลแล้วโอ้โห ก็จะมาบอกกันนะครับว่าค่า service สามหมื่นโลเนี่ยมีอะไรมั่ง แต่ที่แน่ๆเนี่ยจุกแน่นอนครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ถึงเวลาเราต้องดูแลต้องดูแลมันนะครับผม ก็คร่าวๆติดนะครับผม รอบเครื่องเดินเบาอะไรก็โอเคนะครับ ไม่มีอะไรผิดแปลกไป รอบเดินเบานิ่งครับ ที่นะ หนึ่งพัน ห้าร้อยรอบนะครับ นิ่งปกติครับ อุณหภูมิก็ตอนนี้หกสิบสามเนาะมา เดี๋ยวเราจะมาลองเบิ้ลๆดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง โอเคมา นานแล้วไม่ได้ฟังเสียงเลย ไม่ได้ขับเลยนะครับ สามเดือน โอ้ โอ้ ยังติดมืออยู่ครับผม ว่ะ โอเค เดี๋ยวข้างบ้านเขาจะตีเอานะครับ โอเค ก็ถือว่าโอเคครับ มันติดปกตินะครับ เดี๋ยวผมตั้งนาฬิกาเลยดีกว่านะครับ เผื่อใครตั้งไม่เป็นนะครับ ก็ กดสองปุ่มพร้อมกันนะครับ บนล่าง ใช่ป่าวะ อ่า ใช่ครับ เห็นนะ จะเห็นเลขหนึ่งกระพริบนะครับ เราก็ กด ตอนนี้มันกี่โมงแล้วอะ ขออนุญาตดูนาฬิกาก่อน ตอนนี้ สิบโมงสามสิบแปดนะครับ โอเค ก็ตั้งไปที่ สิบโมงครับ แล้วก็พอได้ปุ๊บก็กดปุ่มบนนะครับ สามสิบแปด ผมก็ตั้งไว้สัก สามสิบเก้า แล้วกัน อ่า โอเค กดค้างไว้มันก็จะไม่ ไม่ต้องให้เรากดหลายครั้งครับ สามสิบ เก้า อ่ะ พอได้ก็กดปุ่มบน โอเค ตั้งนาฬิกาเสร็จเรียบร้อยครับ โอเคครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามเดือนติดไหมติดครับ ปกติ ปกติทุกอย่างครับ แค่แบตมันหมด อย่าว่าแต่แบตอ่าแบตเตอรี่เลยนะครับ ของรถแบต GoPro ที่ผมถืออยู่นี่มันก็หมดนะครับ ขนาดเราไม่ได้ใช้นานๆเนี่ยเราต้องถอดแบตออกนะครับ มันก็ยังคายประจุอยู่ ดังนั้นน่ะถ้าให้ดีควรต้องชาร์จนะครับ อย่างน้อยเนี่ยเดือนหนึ่งก็สักครั้งหนึ่งก็ยังดีนะครับ มันจะได้อยู่กับเราไปนานๆแบตอ่ะมันจะได้ไม่ต้องเสียเงินบ่อยๆนะครับ ถ้ามีโอกาสได้เปลี่ยนก็แนะนำเป็นอ่าลิเธียมนะครับลิเธียมไอออน หรือว่าลิเธียมที่มันเป็นแบบ ที่มันดีๆอ่ะผมก็จำชื่อไม่ได้ แพงหน่อยแต่ว่าคุ้มครับใช้ได้นานอย่างน้อยก็ สี่ห้า ปี up อ่ะไม่ต้องห่วงนะครับ อีกอย่างมันเบาด้วยนะครับ ลดน้ำหนักตัวรถไปได้เยอะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่รับชมเดี๋ยวครั้งหน้ามีคลิปอีก รับรองว่ามีแน่นอนครับ เดี๋ยวจะพาไปดู maintenance สามหมื่น แล้วก็จะเอารถขึ้นไป reflash กล่องด้วยนะครับ ว่ามันจะแรงไม่แรงนะครับ ได้กี่ม้าอะไรค่อยว่ากันนะครับที่นู่น ยังไงก็ขอบคุณมากครับ อ่าอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะครับ ก็ช่วยกดติดตามกด subscribe ให้เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ